เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยจะมี growth hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาเพื่อจะซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอของเรา แล้ว growth hormone เนี่ยมันจะออกมาเยอะในช่วงที่เราหลับลึกในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2 เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดช่วงเวลาดีๆที่จะทำให้มี growth hormone เพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 3 เทคนิคที่จะทำให้หน้าเราใสขึ้นภายใน 7 วันนะคะ คือปัญหาเรื่องใบหน้าหมองคล้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอ แล้วก็ทุกคนอยากที่จะดูดี อยากที่จะหน้าใส วันนี้หมอก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคที่สามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน แล้วก็ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดปฏิบัติตามที่หมอแนะนำรับรองว่าผิวจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เทคนิคแรกก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หลายๆคนเลย ปัจจุบันเนี่ยนอนอาจจะประมาณ 4 หรือ 5 หรือ 6 ชั่วโมงต่อวัน จริงๆแล้วเราจะแนะนำให้นอนประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยจะมี growth hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาเพื่อจะซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอของเรา แล้ว growth hormone เนี่ยมันจะออกมาเยอะในช่วงที่เราหลับลึกในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2 เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดช่วงเวลาดีๆที่จะทำให้มี growth hormone เพิ่มขึ้น ก็ทุกคนต้องกลับไปนอนพักผ่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วเทคนิคที่ 2 ก็คือต้องทานโปรตีนให้เพียงพอ โปรตีนเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นแล้วก็เป็นส่วนประกอบของโครงสร้างต่างๆของร่างกายแทบจะทุกอย่างเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงเราก็จะต้องมีโปรตีนที่เพียงพอ เพราะว่าเราจะได้มีวัตถุดิบในการที่จะไปซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ส่วนขนาดที่แนะนำก็คือถ้าเป็นคนทั่วไปก็ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม แต่ถ้าคนที่อยากจะลดน้ำหนักลดความอ้วนก็ 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือต้องทานวิตามินซีเพิ่ม วิตามินซีเนี่ยมันเป็นวิตามินที่จำเป็นแล้วก็โดยเฉพาะผิวของเรา เพราะว่ามีงานวิจัยออกมารับรองเลยว่าผิวเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนแสงแดดทำร้าย วิตามินซีเนี่ยสามารถฟื้นฟูเซลล์ผิวที่โดนทำร้ายจากแสงแดดได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีผิวพรรณที่ดีก็ต้องทานวิตามินซีเพิ่ม วิตามินซีก็มีในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพวกมะนาวส้มหรือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะทานอันนี้จะซื้อเป็นอาหารเสริมมาทานก็ได้ หรือจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามินซีเพื่อบำรุงเซลล์ผิวของเราให้แข็งแรงขึ้นก็ได้ เทคนิคที่หมอแนะนำเนี่ยมีแค่ 3 อย่างเอง ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถทำได้ดี รับรองได้ว่าผิวของเราจะดีขึ้นแล้วก็ใสขึ้นภายในเวลารวดเร็วแน่นอนค่ะ